คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมคะ ทำไมนกพูดเลียนแบบเสียงคนได้ Pet@Home วันนี้มีคำตอบให้แน่นอนค่ะ และในช่วง Exotic Pet มาทำความรู้จักกระรอกหมากันค่ะ ว่าสรุปแล้วจะเป็นกระรอกหรือเป็นน้องหมากันแน่ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันในรายการ Pet@Home ได้เลยค่ะ นกแก้วแสนรู้
สวัสดีครับหมอต๊อบนะครับนายสัตวแพทย์พลกรกังวานฤทธิไกรเป็นสัตวแพทย์ประจำคลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษโรงพยาบาลสัตว์เพอร์พลัสครับ
นกแก้วที่นิยมเลี้ยงมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
ก็เริ่มจากนกแก้วขนาดเล็กก่อนเนาะก็จะมีพวก Forpus นะครับ Forpus เนี่ยจะเป็นนกแก้วขนาดเล็กค่อนข้างน่ารักนิสัยขี้เล่นแล้วก็มีหลายสีนะ มีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองก็มีนะครับแล้วก็ตัวต่อไปคือนกเลิฟเบิร์ดก็ที่ได้ชื่อเลิฟเบิร์ดเนี่ยก็เพราะว่าเขารักเดียวใจเดียวนะครับก็มักจะซื้อมาเป็นคู่เพื่อเลี้ยงกันเป็นคู่นะก็มีตัวผู้ตัวเมียอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเป็นพวกนก cockatiel นะครับ cockatiel เนี่ยก็จะเป็นนกที่มีหลายสีเหมือนกันมีสีดำสีเหลืองก็ตัวมีลายก็มีนะครับแล้วก็จะลักษณะเด่นก็คือตัวเล็กแล้วก็มีหงอน บนหัวนะครับ แล้วก็พอเป็นนกขนาดกลางเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มคอนัวนะครับ นกแก้วคอนัวพวก sun conure ที่เจอกันเยอะๆนะครับ sun conure ก็คือนกก็มีชื่อภาษาไทยก็คือนกสุริยะหรือนกพระอาทิตย์อย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวมันเป็นสีส้มแล้วก็ปีกสีเขียวหัวเนี่ยคือส้มเหมือนพระอาทิตย์เลยส่วนมาคอเนี่ยก็จะเป็นตัวนกแก้วขนาดใหญ่และนะครับก็มีหลายชนิดเป็นพวก blue gold macaw ที่คนนิยมเลี้ยงนะ scarlet macaw อย่างเงี้ยครับหรือว่า green wing macaw หรือว่าถ้าเป็นนกแก้วขนาดที่เป็นแพงเลยก็เป็นพวก hyacinth macaw นะครับที่นิยมเลี้ยงกันในประเทศไทย
ก่อนเลี้ยงนกควรเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ก่อนเลี้ยงนกแก้วต้องศึกษาข้อมูลเรื่องนิสัยเป็นหลักเลยครับเพราะว่านกแต่ละชนิดนิสัยไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยงกับขนาดตัวนะครับแล้วก็อาหารการกินนะครับสิ่งที่ต้องรู้ก็คือเขากินอะไรเป็นอาหารเหมือนสัตว์ชนิดอื่นทั่วๆไป นกบางชนิดก็จะกินเมล็ดพันธุ์นะแล้วเมล็ดพันธุ์มีอะไรบ้างที่กินได้แล้วก็กินผลไม้นะครับผลไม้ก็กินได้หลายชนิดหรืออย่างบางชนิดกินได้แค่น้ำหวานอย่างเงี้ยครับอย่างนกแก้วที่ เราพูดถึงกันทั้งหมดเนี่ยที่พูดกันมาเนี่ยไม่ได้กินหนอนเป็นอาหารกินธัญพืชเป็นหลักกินผลไม้เป็นหลักถ้านกกินหนอนจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นพวกนกเขาก็มีครับนกพิราบอย่างเงี้ยครับที่เรากินหนอนที่เราเจอกันได้ทั่วไปครับ
ทำไมนกแก้วถึงพูดได้
ทำไมนกแก้วถึงพูดได้ อันนี้ก็หลายๆคนก็ค่อนข้างสงสัยกันเยอะนะครับ ก็ต้องคุยกันเรื่องตั้งแต่สรีรวิทยาแล้วก็เรื่องของโครงสร้างของเขานะครับ ในนกเนี่ย มันมีกล่องเสียงที่ถูกพัฒนา ค่อนข้างมากแล้วก็ขนาดใหญ่ นะครับ ซึ่งมันทำให้มีการเปล่งเสียงออกมาได้หลากหลายนะ ประกอบกับนกเนี่ย เป็นนกเป็นเด็กฉลาดละกันที่มีความสามารถในการจดจำเรื่องของเสียงรอบข้างได้ แล้วก็พยายามที่จะเปล่งออกมา ในตามธรรมชาติเนี่ยนกบางทีก็เป็นผู้ถูกล่าเหมือนกัน เวลาเขาเปล่งเสียงออกมา เขาจะเลียนแบบเสียงของผู้ล่า เพื่อให้รู้สึกว่าเอ้ยนี่เป็นพวกเดียวกันนะ เขาก็จะปลอดภัยมากขึ้น อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาตินะครับ นกที่สามารถพูดได้เพราะมีลิ้นหรือเปล่า จริงๆนกทุกชนิดมีลิ้นทุกตัวครับ เพียงแต่ว่า นก ที่พูดได้เนี่ย มักจะเป็นเรื่องของกล่องเสียงมากกว่าที่มันสามารถเปล่งเสียงออกมา ได้ดังแล้วก็มีโทนเสียงได้มากกว่าคนอื่นเขานะครับ ส่วนเรื่องลิ้นเนี่ยถามว่า ในนกที่พูดได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการพัฒนามาด้วยระดับหนึ่งนะครับ ลิ้นมันจะใหญ่กว่านกบางชนิดที่มันไม่สามารถเลียนเสียงได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวที่แบบลิ้นใหญ่แล้วจะพูดได้ครับ
แพรรี่ด็อกมีลักษณะและนิสัยอย่างไรคะ
Prairie Dog มีลักษณะและก็นิสัยอย่างไรบ้าง เอาเรื่องของลักษณะรูปลักษณ์ก่อนนะครับ เป็นกระรอกตัวเล็กๆ แล้วก็ตัวอ้วนๆท้วมๆหน่อยนะครับ แล้วก็หัวเล็กๆ แล้วก็ตัวใหญ่ๆนิดนึงนะ แล้วก็มีฟันหน้าที่มันคล้ายๆกับกระรอกนะ แล้วก็ฟันหน้าเขาเนี่ยยาวได้ตลอดเหมือนกระรอกเลยเนาะ จะสับสนกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือริชาร์ดสันนะ ถ้าใครเคยได้ยินชื่อคือหน้าตาจะคล้ายๆกัน แต่ริชาร์ดสันเนี่ยขนาดตัวจะเล็กกว่า แล้วก็เปรียวกว่านะครับ ลักษณะการกินก็จะคล้ายๆกัน ก็คือกินหญ้าเป็นอาหารหลักนะครับ แล้วก็มีอาหารเม็ดสำหรับกระต่ายหรือนะกินได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็อาจจะมีพวกผลไม้เล็กๆนะครับ อันนี้กินได้เป็นขนม นะ ส่วนเรื่องนิสัยตัว Prairie Dog เนี่ยนิสัยจริงๆก็คือจริงๆเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างติดเจ้าของ นะครับ ขี้เล่นขี้อ้อน ถ้าเป็นเจ้าของเนี่ยก็คือจะทำอะไรได้หมด แล้วก็ไม่ดื้อ ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ ไม่ค่อยก้าวร้าวกับเจ้าของ นิสัยซุกซน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนแปลกหน้าหรือผิดกลิ่น พยาบาลหรือว่าหมอเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดหนึ่ง เพราะว่าเขาจะผิดกลิ่นง่าย เวลาผิดกลิ่นปุ๊บเขาก็จะมีนิสัยก้าวร้าวแล้วก็ดุแล้วก็หวงตัวนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง
แพรี่ด็อกมีแหล่งกำเนิดมาจากที่ไหนคะ
Prairie Dog มีแหล่งกำเนิดมาจากทุ่งหญ้าแพรรี่ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับนะก็ ถิ่นที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ราบเป็นทุ่งหญ้านะครับลักษณะการอยู่อาศัยของเขาก็คือขุดดินขุดโพรงเป็นหลักนะครับก็เลยมีนิสัยชอบขุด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 แล้วก็อยู่ตามดินอาศัยตามโพรงนะอาหารที่กินก็จะเป็นพวกหญ้านะครับแล้วก็มีผลไม้ นิดหน่อยนะหรือบางตัวก็กินหนอนเล็กๆได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอาหารตามธรรมชาตินะครับ
ทำไมถึงเรียกแพรี่ด็อกว่ากระรอกหมา
ที่เขาเรียกว่ากระรอกหมาหรือกระรอกดินเนี่ยเอากระรอกดินก่อนเนาะกระรอกดินเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่บนพื้นครับ นะอยู่บนพื้นอยู่บนดินแล้วก็ชอบขุดดินนะก็เลยเรียกว่ากระรอกดินส่วนเรื่องของกระรอกหมาเนี่ยที่คนไทยเอามาเรียกกันเนี่ยเพราะว่ามีนิสัยชอบเห่า นะครับลักษณะเสียงเห่าเนี่ยคล้ายๆกับเสียงสุนัขเล็กๆนะครับคนก็เลยคิดว่าเป็นสุนัขเห่านะครับถ้าใครเลี้ยง Prairie Dog เนี่ยก็จะได้ยินเสียงนี้จนชินอยู่แล้วนะครับว่าเป็นแบบเหมือนเสียงเห่าเล็กๆของเหมือนของคล้ายๆของสุนัขนะครับ